เห็ดกอเขียวพี่น้อง โอ้ งามคักเอ้ย ดอกน้อยก็มีจ้ะ มื้อนี้ก็เอาตะกร้าใบใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่สุดๆเลยค่ะมื้อนี้ เอาใส่บิ๊กมานะคะพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นนำกันค่ะว่าสิเต็มบ่ค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลินดาพาลุยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ จ้ะ มาลุ้นนำกันค่ะว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้นำค่ะพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ จ้ะ มาลุ้นนำกันค่ะ ป๊าดพี่น้อง พ้อเห็ดกอไข่งามๆเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ลงมาเก็บอยู่ทางน้ำไหลจ้ะ มันสั้นจ้ะ บ่ได้เอาตะกร้าลงมาค่ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ก็เก็บใส่เสื้อลงมาเก็บข้างล่างค่ะพี่น้อง ข้างเทิงมันเก็บบ่ได้จ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ นี่ก็ทางขึ้นไปทางเทิงเลยจ้ะ เห็ดกอไข่ หมานค่ะพี่น้อง ข้างเทิงนำค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้หาทั่วอยู่จ้ะพี่น้อง เริ่มพ้อแล้วค่ะ มาลุ้นนำกันต่อค่ะพี่น้อง น้อง พ้อเห็ดแดงใหญ่จ้ะ ทางน้ำไหลเด้อค่ะพี่น้อง สั้นแน่จ้ะ อันนี้ก็ย่างลงมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง พ้อพอดีค่ะ พี่น้อง พ้อเห็ดนาแลจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง คุณกับแม่นะจ๊ะพี่น้อง เห็ดกอแป้ง ดอกงามเลยค่ะพี่น้อง ตูมๆงามเลยจ้ะ นี่ดอกเดียวเลยจ้ะพี่น้อง กอแป้งงามๆจ้ะ มื้อนี้ก็กรีดยางแล้วค่อยมาเก็บทีหลังหมู่จ้ะ หมู่เพิ่นไปล่วงหน้าแล้วจ้ะพี่น้อง หมู่เพิ่นไปก่อนจ้ะ มื้อนี้ก็แยกกันไป มากันสามคนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ มานำป้ากับย่าจ้ะ มาลุ้นกันต่อค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดไข่พี่น้อง สองดอกงามๆจ้ะ อันนี้ก็บ่งามปานใดเด้อค่ะ แต่ว่าดอกนี้ก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง หาหมู่อยู่ค่ะ ตอนนี้จักเพิ่นไปไสจ้ะ ตอนนี้ก็ย่างไปหาป้าจ้ะ ป้ากับย่าบ่เห็นทางใดบ่ฮู้จ้ะพี่น้อง ไปหาหมู่ก่อนค่ะ พ้อเห็ดไข่พี่น้อง กำลังเป็นตุ่มๆน้อยๆจ้ะ มื้อนี้มาเห็ดไข่อยู่จ้ะพี่น้อง นี่เราก็ได้หลายดอกแล้วค่ะ จ้ะ มาลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็ดหน้าเขียวจ้ะ เห็ดกอเขียวจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง เห็ดกอเขียวจ้ะ สองดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดกอเขียวจ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามพี่น้อง เลือกเอาเด้อค่ะ ดอกบานจ้ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ดอกแข็งงามอยู่จ้ะ เห็ดกอเขียวพี่น้อง โอ้ งามคักเลย ดอกน้อยก็มีจ้ะ มื้อนี้ก็เอาตะกร้าใบใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่สุดๆเลยค่ะมื้อนี้ เอาใส่บิ๊กมานะคะพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นนำกันค่ะว่าสิเต็มบ่ค่ะมื้อนี้ เอามาเลยค่ะพี่น้อง ดอกงามจ้ะ ค่ะพี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาพ้อเห็ดละโงกจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดละโงกบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง เริ่มวายจ้ะ เพิ่งมาพ้อจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็มาแต่เห็ดรวมจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อค่ะ โอ้ย นั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายจ้ะพี่น้อง หาบริเวณเดียวจ้ะ ถ้าย่างทางไหนก็มีแต่คนเต็มเลยจ้ะ มื้อนี้ก็มาดอยเก่าเมื่อวานจ้ะพี่น้อง จ้ะ มาหาต่อจ้ะพี่น้อง งามเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เคลียร์คือเก่าค่ะ ต้องเคลียร์ด้วยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายมื้อนี้ ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่พ้อเห็ดจ้ะ เห็ดนาแลงามๆพี่น้อง งามคักจ้ะ แข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง พ้อดอกเดียวจ้ะ พ้อเห็ดนาแลค่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็พ้อจ้ะ เคลียร์ก็บ่เห็นอีหลีจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆน้อยๆจ้ะ พอเห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่ปะเย็นนี่ เห็ดนาแล น้อยๆ ดอกน้อยๆมัน สีดอกงามๆพี่น้อง กำลังเป็นตุ่มๆเลยจ้ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ นาแลบานๆจ้ะ แต่ว่าแข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะ ตะกร้าก็ใส่บิ๊กจ้ะมื้อนี้ ใหญ่คักจ้ะ สิเต็มอยู่บ่ค่ะมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ครึ่งตาใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะ พ้อเห็ดนาแลแล้วจ้ะพี่น้อง สองดอกค่ะ นี่ก็อาวุธเฮาเลยค่ะพี่น้อง ต้องเคลียร์นำจ้ะพี่น้อง ต้องเคลียร์นำค่ะ ใส่ไม้เคลียร์จ้ะ จึงพ้อจ้ะ ใบตองมันหนาจ้ะ ใบตองหนาอีหลีจ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะ มันแล้งเนาะพี่น้อง เห็ดก็อาศัยเกิดใต้ใบตองจ้ะ มันซุ่มแน่จ้ะ เห็ดขาวงามๆพี่น้อง เป็นตุ่มน้อยๆก็หลายๆจ้ะ ก็ยังเอาบ่ได้เนาะค่ะ เลือกเอาอันใดเอาได้จ้ะ กินได้ก็สิเอาตัวนั้นล่ะจ้ะ หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นเรื่อยๆจ้ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผลงานของเฮาก็ได้เท่านี้ละจ้ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับการรับชมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้นำค่ะพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ